สำหรับคนที่ชอบตัวเลข ผมทำอะไรนี่ชอบตัวเลข แล้วก็ชอบยืนยันว่าโดยหลักวิทยาศาสตร์เป็นไปได้ไหม สามร้อย วันเนี่ยโดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราจะเปลี่ยนเป็นเซลล์ใหม่ เซลล์เซลล์ในร่างกายทุกตัวเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อเราจะเป็นคนเกิดใหม่ในทุกๆ สิบเอ็ด เดือน แต่ถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราเองยังมีเซลล์ไม่ดี มีคอเลสเตอรอล อันนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทางจิตมาก คือว่า เพราะว่า เอ่อกระบวนการสื่อสารระหว่างเซลล์เนี่ยเป็นสิ่งที่เขากำลังศึกษาในศาสนาพุทธเราเนี่ยไปก้าวหน้า สองพัน กว่าปีแล้ว ทีนี้เราอย่าไปพูดว่า เออ ขออนุญาต อย่าไปพูดถึงศาสนาพุทธ ศาสนาอื่นก็มีนะครับ เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะเน้นไว้ อันนั้นคือเรื่องของ สามร้อย วัน ทำไมถึง หก ปี หก ปีนี่ก็คือว่าถ้าเกิดเราเอา หก ตั้ง แล้วก็หาร เอ่อ เมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องของ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง การที่เราจะทำอะไรให้เป็นผู้ที่จะมีความชำนาญระดับ A บวกเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ สมมุติเราเอา หก ปีตั้งแล้วหารด้วยประมาณ ห้า ชั่วโมงต่อวันโดยเฉลี่ยนะครับ ก็คืออยู่ในราวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือนั่นคือเหตุผลว่า เอ่อ โดยทางวิทยาศาสตร์เขาก็เขาก็เชื่อเชื่อกันอย่างนั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เวลาเราพัฒนาการระดับความชำนาญของเราเนี่ย ผมจำคร่าวๆนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ก็คือว่ามันมีอยู่ ห้า ขั้น ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้น basic คือ beginner นะครับ ก็คือเราก็ทำอะไรไปเนี่ย ขั้นที่สองเนี่ยเราต้องพัฒนาไปสู่ขั้นของมีทักษะเขาเรียกว่า skill มี skillful นะครับ ขั้นที่สามเนี่ยพัฒนาไปสู่ความเป็นมืออาชีพก็คือ professional ขั้นที่สี่ก็คือพัฒนาไปสู่ความเป็น master ก็คือหมายถึงว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่จะถ่ายทอดให้คนอื่น ขั้นสุดท้ายก็คือเป็นคนที่บรรลุถึงขั้นนี้น้อยมาก คือกูรูก็คือภาษาอิตาลีเขาเรียกว่า maestro หรืออะไรเนี่ย ก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่ทะลุจนสามารถสร้างทฤษฎีอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ก็ขอเสริมเผื่อสำหรับนักวิชาการหลายท่านฟังแล้วรู้สึกขัดหูขัดตาว่า <laughs> เอามาจากไหนนะครับ